ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับเหรียญ10 บาทวาระ เป็นเหรียญ10 บาท วาระด้านหน้าจะมี พระฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมเจ้า จตุรงค์รัศมี กรมพระวงศ์หัตติวงศ์หัตติพงศ์ วาระที่หายาก และน่าเก็บสะสม ครบ150 ปีแห่งวันประสูติ องค์เสนาบดี กระทรวง พระคลังมหาสมบัติ เมื่อวันที่ 13 มกราคม ปี พ.ศ. 2549